สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ สหวิทยาโหราค่ะ
ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานกันไปแล้ว ท่านอาจารย์โอผู้ที่มาเป็นประธานกันไปแล้ว ก็จะมาเป็นประธานอีก กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว เร็วแซ่
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วมีพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นคำถามนะคะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ แล้วก็ อะไรอีกอะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,099 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามไลฟ์สดนะคะหรือว่ากดถูกใจฝากกดถูกใจเพจยิปซี เพจสหวิทยาโหราด้วยนะคะ เพจนี้นะคะ
นะติดตามทุกเพจได้เลยนะครับนะ
ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปข้างหน้านี้ดูเรื่องอะไรบ้างนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภ สุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะครอบคลุมระยะเวลา3วันเท่านั้นค่ะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ
เร็วเข้าแซ่ กดแชร์ออกไป
เพียงคนละ
9,099 แชร์
9,999 แชร์ รายการเป็นรายการแบบดูดวงไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ
ดูที่คำว่าสดนะ
ถ้าอยากดูส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะและไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะไม่ดูข้างหน้านี้นะคะทักแชทมาได้ถ้าสนใจแล้วก็ขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะ รับรองว่า ไพ่ถ้าดูตรวจองค์ตรวจเทพเนี่ยรับรองว่าคุ้มแน่นอนนะคะเพราะว่าได้ดูถึงตรวจองค์ตรวจเทพในกายสังขารแล้วเนี่ยยังได้จะต้องบอกด้วยนะคะว่าจะต้องทำยังไงต่อไปแนะนำให้ทำด้วยแล้วก็ถ้าจะบูชาอะไรถึงจะสม ก็เขาเรียกเหมาะสมกับดวงชะตานะคะแล้วก็ จะโทรมาทำไมวะตอนนี้ จะพูดอะไรเลยลืมเนี่ยต้องรับไหม
ก็บอกแล้วเขาจะให้เติมต่อเติมเพิ่มเสริมโปรเข้าไป99 อย่าง
โอ้อยากจะรู้เหมือนกันว่าไอ้ที่ว่า ไอ้เครื่องนี้มัน
เอาไว้ก่อนวางไว้ก่อนเลย เราต้องทำงานไง
วาง พิเศษไป มีใคร ใครก็ได้นะคะอยากจะเข้ามานี่ ดูคำว่าสดนะมีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการสดอยู่ถามได้ในรายการสดเท่านั้นนะคะถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่ารายการจบแล้วเป็นเทปย้อนหลังนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากจะดูดวงกับเราข้างหน้านี้ดูแบบไลฟ์สดให้ดูคำว่าสดสีแดงนะคะมีคำว่าสดสีแดงรีบถามนะคะโอ้ยพูดเป็นชุดแล้วเราก็ปวดหนักเลยอ่ะนี่ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไปเลย มาเซ่ กดแชร์ออกไป อย่าลืมเซ่คนละ 9,999 แชร์ ดูที่คำว่าสด นะ ดูที่คำว่าสดนะจะถามอะไรอ่ะถ้ามันไม่มีคำว่าสดแปลว่าไม่ได้อยู่แล้ว นะ อย่าลืมนะกดแชร์ออกไปเซ่ เข้ามาแล้วก็ถาม เร็วแซ่ เร็ว กดแชร์ออกไป คนละ 9,999 แชร์ นะเวลาก็มีน้อย นะลูกตาก็เยอะแต่ก็ไม่ถาม นะดูที่คำว่าสดอ่ะบอกให้กดแชร์ออกไปเซ่ นะ ไหนมีใครจะถามอะไรเข้ามาไหม เร็ว บอกแล้วว่าคนละ 9,999 แชร์ มาเซ ไหนดูได้ชื่ออะไร Dream 27 งานที่ทำอยู่จะทำได้นานไหมดู3 วันนะ ดูแล้ว3 วันนี้เจ้าจะได้ทำไหม มันเหมือนเครียดอ่ะทำไปได้ทำได้เรื่อยๆแต่มันเครียดงานที่ทำอยู่อ่ะมันเหมือนคุณเครียด กับมันอ่ะ นะชื่ออะไรชื่อครีม Dream หรือครีมนะ มา กดแชร์ออกไปแซ่ นะเพียงคนละ 9,999 แชร์เหมือนคุณเครียดกับงานนะ เครียดจนเกินไปอารมณ์มันเครียดอ่ะมันอยู่ว่าคุณอ่ะทำได้ถามว่าทำได้ไหมมันเหมือนกับว่า3 วันนี้คุณทำงานนี่อยู่แล้วคุณรู้สึกว่าคุณเครียดคุณอยากจะแบบเปลี่ยนงานความรู้สึกมันมีบ้างหรือเปล่า ฮะ ไพ่มันเครียด
ใช่ค่ะใช่
เนี่ยไพ่เครียดเนี่ย ไพ่มันเหมือนโดนแบบหลอกลวงอะไรเงี้ยไพ่บอกว่าทำได้นานไหมไพ่มันเครียด กดแชร์ออกไปเซ่
โอ้ย
ดูหน้าอาจารย์โอนะผู้เป็นประธานของเรา นะ
ทำไมดูหน้าทำไม
ก็ทำงานหนักไงหลายอย่าง
เปล่าท้องเสีย หมดสภาพเลย
นะ นี่อาจารย์ท็อปไม่ได้กินด้วยนะเนี่ยอาจารย์ท็อปปล่อย
บอกโอ้โหแม่ง เผ็ดก็เผ็ดเผ็ดมากเลยเป็นเพราะน้ำจิ้มหรือเป็นเพราะไอตัวไส้กรอกมันพันเบคอนมันเก็บไว้นานแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ งี้ไม่กินแล้วเข็ดแล้ว แค่นั้นเองอะน้ำจิ้มเผ็ดๆอ่ะ
นะ
โอ้เผ็ดเผ็ดมากเลยอ่ะ อ่ะครีม27
ไพ่มันขึ้นแล้วไงไม่ดีไงเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ
เออ
ดูซิ เวลามันในนี่ยังหมดยังถ้าหมดแล้วจะได้ไปแล้วทิ้งหมดเวลาแล้วอาจารย์โอผู้มาเป็น
เห็นมีต้องหลายคนไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่มีใครถามเลย
เขากลัวอาจารย์ท็อปกันเปล่า
ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645
0925929261
9261 ID ราย
ID Line
O C 15
โอสิริ15นะคะ OSSIRI 15ค่ะ
นะตามนี้ครับนะ
ตัวเล็กหมดนะแล้วก็ สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลผังศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับนะ และผมตามนี้ครับนะ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณมิตราเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 เอาละเวลาก็หมดแล้วนะงานมันเยอะนะครับนะต้องไปทำหลายอย่างนะ ถ้าไม่มีคำว่าสดแปลไม่ได้อยู่แล้วนะครับไปละ